ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงค์ช็อป รับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงค์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ก็ต้องกราบสวัสดีชาว FC ไว้ทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนว่าเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นั้นมาเจอกันเช้าๆแบบนี้แต่ว่าทุกคนก็คงเห็นคลิปนี้ตอน6 โมงเย็นก็ต้องบอกว่าวันนี้นั้นก็เป็นยุครุ่งโรจน์ของเรอัลมาดริดหลายๆคนก็รอกันโรนัลโดนั้นก็มาแล้วนะครับผมนะ R9 นั้นก็มาตามทุกอย่างที่เราคิดเลยนะครับแต้ม 2,000 นะครับใครที่ถามหากันเยอะแต้มพอไหมถามหา R9 แต้มมี 1,000 แต้มมี200 300แบบนี้ก็ไม่เอามันมาแล้วเนี่ย 2,000 แต้มเนี่ยแลกกันยังล่ะคนที่ถามหาแลกกันยังถามชิบหายเลยถามทุกวันที่เจอหน้าที่ผมไลฟ์สด R9 มาไปกับปี้ R9 มาไปกับปี้แลกกันด้วยนะโดย R9 เนี่ยอันนี้เราไม่รู้ว่าเกมทำมาผิดพลาดหรือเปล่าอาจจะบั๊กหรือไม่นะครับอาจจะแบบใส่มาผิดอยู่หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ R9 เคยทำมาแบบนี้แล้วอยู่ๆผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์ทำการเพิ่มพลังแฝงเข้ามาเหมือนเดิมโดยก็ต้องบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยก็แอบงอมนะแต่ผมมองว่าเดี๋ยวมีการปรับเพิ่มแน่นอนสำหรับโรนัลโดแต่ยังไงอะทุกคนคงอยากเห็นอยู่แล้วแหละว่าตัวเนี้ยมันจะ R9 หรือมันจะ R โหน่งแน่นอนครับสำหรับวันนี้กระผมแหลมสิงค์นั้นบอกไว้ตั้งแต่คลิปเมื่อวานแล้วว่าผมจะมาทำการตามล่าโรนัลโด R9 ด้วยงบไม่จำกัดย้ำนะครับไม่จำกัดเราจะเอาจนกว่าเราจะได้ R9 มาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ทำการเปิดแพ็คไหนบ้างย่อยตัวไหนบ้างแล้วผมต้องใช้งบเท่าไหร่โดยณตอนนี้ผมเตรียมงบมาเห็นไหมครับ 46,000 FC Point ก็มาดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงโดยแพ็คที่เราจะเปิดนั้นมันก็จะมี Black Friday ด้วยที่เข้ามาผมก็จะทำการเปิดในส่วนของ Black Friday ผมจะเอาเป็นแพ็คนี้เพื่อผมจะเอาจิ๊กซอว์ก่อนนะครับแพ็คนี้แล้วก็แพ็คพวกนี้เราจะเหมาทั้งหมดรวมถึงแพ็คขายได้ด้วยเพื่ออยู่ๆพี่ R9 เขามาตัวละหมื่นล้านนะตัวละหมื่นล้านแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งครับนั่นก็คืออยู่ในส่วนของไฮไลท์ก็คือแพ็คสเต็ปนั่นเองอันนี้เราก็จะเหมาทั้งหมดนะครับซีดานเนี่ยเดี๋ยวเราจะตอดก่อนเราจะตอดก่อนเราจะตอดให้ถึงราคา เอาถึงราคานี้นะครับเอาสักถึง 1,500 point ครั้งที่8เราจะต่อถึงสัก 1,500 point แล้วก็เหลือครั้งที่9ครั้งที่10ครั้งที่11 12ไว้นะครับเผื่อมันออกไงแต่เหมือนเดิมผมขอทุกคนได้ไหมให้กับ R9 ทุกคนเมื่อวานเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยจัดให้ผมแล้วสำหรับทำทีม122นะครับทุกคนก็ลั่นให้ผมแล้วนะครับผมนะก็ต้องบอกว่าคลิปตอนนี้เนี่ยยอดไลค์ไปที่ 6.1 พันแล้วทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ กดไปกดกันให้เป็นหมื่นไลค์วันนี้ผมขอเหมือนเดิมครับกับการลงทุนในการทำคลิปในวันนี้ผมรู้ไหมผมลั่นแพ็คไหนไปบ้าง ผมลั่นเนี่ยไม่ว่าจะ2แพ็คเนี้ยก็เอาง่ายๆว่า2แพ็คนี้ก็ 5,000 กว่าบาทรวมแพ็คนี้เข้าไปก็ 7,000 กว่าบาทผมขอ 7,000 ไลค์ได้ไหมถ้าขอกันได้กดกันให้เวลาขอ EP ต่อไปขอตัวไหนของ่ายแน่นอน 7,000 ไลค์ผมขอทุกคนได้ไหมถ้าได้ทุกคนเอื้อมมือเล็กๆของท่านลงไปกดไลค์และใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ลงไปกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดทั้งไลค์กดทั้ง Subscribe กดทั้งกระดิ่งและกดทั้งแชร์ให้ทุกคนเพื่อนๆได้ดูคลิปสนุกๆแบบนี้ถ้าทุกคนกดไลค์กันแล้วกดแชร์กันแล้ว กด Subscribe กันแล้วเรามาดูการเปิดแพ็คกันเลยครับว่าเอาสุดไม่เอาทรงมันเป็นยังไงมาดูกันเดี๋ยวเราขอเริ่มจากแพ็คสเต็ปกันก่อนเลยเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าแพ็คสเต็ปเนี่ยจะมาใน way ไหนจะมาเป็นใน way แบบลากยาวไหมถึง 4,000 บาทหรือว่าจะเป็นแค่349 บาทเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาเดี๋ยวเราทำการเปิดกันเลยครับ ตัดตังค์สักครู่ครับเรียบร้อยครับคนดู15 บาทรัฐบาลไทย ถือว่าเปิดไปเลยครับ อันนี้เราไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วครับ พูดตามตรงเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว นะฮะแต่ว่าในนี้มันมี R9 นะจ๊ะในนี้มันมี R9 นะจ๊ะเผื่อมาเป็นแบบ ไอเปิด3ใบอ่ะ1ใน3อ่ะอันนั้นได้ลุ้นสุดผมบอกเลยใบนั้นคือได้ลุ้นสุดละ นะฮะ มาต่อที่35 บาทรัฐบาลไทยครับ เฮ้ย เดี๋ยว ฝรั่งเศส CDM มาตุยมาเกเลเล่มาตุยดิอะไรล่ะ โอ้เอาแล้ว อ้าวเมื่อกี้ลืมเปิดจอเอาแล้วลืมเปิดจอดาวแล้วโอ้โหมาเกเลเล่ ตัวแรก เรามาละเมื่อกี้ลืมเปิดจอครับขออภัยครับขออภัยครับ Laemsing ทำผิดไปแล้วครับท่านพี่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมเชื่อว่าทุกคนให้อภัยผมได้ เวลาเปิดแพ็คนี้มันจะเบลอๆหน่อยว่าเราต้องสลับเปิดจอปิดจอ ประเด็นคือนอนเพิ่งตื่นเลยไงแล้วมาครับใบที่69 บาทใบที่69อะไรว่าใบราคา69ครับใบนี้ EXP เด้งไม่เด้งครับ ไม่เด้งก็ไม่เป็นไร นั่นไง ตรงเลทตรงเลทไม่ว่าเกือบลืมเปิดจอ เกือบลืมเปิดจอมาครับ ใบฟรีครับของฟรี EXP ไม่เด้งข้ามได้เลยครับ ถ้า EXP ไม่เด้งข้ามได้เลยวันนี้เราเปิดเยอะเว้ย แล้วก็ใบ149นะครับต่อไป ปิดจอครับรอบนี้ไม่พลาดว่ะรอบนี้ไม่พลาดว่ะจ่ายสด โอ้โห EXP ไม่เด้งครับ อ้าวลืมนี่หว่ามันจะ ไอ้เชี่ยคือมึงตรง rate ล้วนเลยเหรอคนดู คือ EA คือมึงให้ตรง rate ล้วนอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน อันนี้เพิ่มมา10ครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจ เพราะมันเพิ่มมา10และมาที่ใบ219ครับ ทำไมใบ219 rate แค่108เองวะใส่เพิ่มหน่อยไม่ได้เหรอโห108นี่ไกลห่างไกลความเจริญจัดเลยนะ EA EXP ไม่เด้งครับ รู้เรื่อง น่าจะราคาเดิมป่ะคนดู น่าจะราคาเดิมครับ เราข้ามรัวๆเลย ตรงนี้เราไม่ได้ใส่ใจอะไรอยู่แล้วไงเรามาเปิดใบพวกนี้ไง มาครับใบ349ครับน่าจะเป็นใบสุดท้ายนะ เฮ้ย โอ้โห40เด้งมา40ครับ112สเปน LB โอ้โหจอร์ดี้อัลบา113ครับใช่ป่ะหรือ113 112นี่ว่ะ จอร์ดี้อัลบาครับ ตรง rate เป๊ะ เรียบร้อยทุกคนหมด นะครับ หมดแล้ว หมดแล้วอันนี้ โอ้โห คิดว่าจะไม่เจอหน้ามันซะแล้ว กำลังจะดีใจเรียบร้อยฮะแพ็คสเต็ปหมดไปและทีนี้เรามาในส่วนของแพ็คซีดานกันเลยครับอย่างที่ผมบอกผมจะเปิดไม่กี่ทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวแล้วมันค้างอ่ะเข้าใหม่ครับแป๊บหนึ่ง ก็อยู่ผมช่วงต้นคลิปกลางคลิปและท้ายคลิปแบบนี้ก็เป็นไรไปไม่ได้นอกจากกับผม Laemsing มาแจกของรางวัลให้กับว่าที่ผู้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับและคลิปที่มาแจกในวันนี้ก็คือคลิปของเมื่อนักเตะแมนซิตี้ชุดปัจจุบันและตำนานต้องมาอยู่ในทีมเดียวกันครับคลิปนี้ลงไป1วันจะ2วันยอดวิวอยู่ที่ 7.2 หมื่นยอดไลค์ 2.9 พันคอมเมนต์ 1,468 คอมเมนต์นะครับก็ keyword เราให้พิมพ์คำว่าเรือใบนะครับมาดูกันว่ากองคอมเมนต์แล้วจะเหลืออยู่กี่คอมเมนต์และใครจะได้ไปรอสักครู่ครับโอเคนะครับนี่ครับเหลืออยู่ 1,367 คอมเมนต์นะครับถ้าพร้อมแล้วเรามากดเพื่อหาผู้โชคดีกันเลย keyword เรือใบกด เรือใบโหดคุณซิป8981ทำการแคปหน้าจอแคปบัญชี YouTube ทักมาที่จีด้านบนนี้มาเลยนะฮะทำมาว่าติดต่อรับของรางวัลยินดีกับซิป8981 ด้วยนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฟัง keyword ในคลิปนี้ดีๆคลิปนี้ก็มี keyword แล้วเจอกันในคลิปหน้าหวังว่าชื่อตรงนี้นั้นจะเป็นชื่อของคุณในคลิปหน้าแล้วเจอกันครับ นี่ครับ ไม่ใช่สีทอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ โอ้โหมันไม่ใช่สีทองเว้ย โอเคแต่ 5,000 เพชรครับ 5,000 เพชรครับถือว่าคุ้ม มันไม่ใช่สีทองเว้ยคนดูเราต้องลุ้นสีทองเท่านั้น โอ้โห ขาวจั๊ว โอ้โห คือนะตอนนี้ผมบอกตามตรงสีทองอะไรก็ได้ผมไม่เอาซีดานก็ได้ผมขอ450จิ๊กซอว์ก็ได้ รู้เรื่อง ได้มา20ได้มา20 EXP ได้มา20 EXP ฟาบินโยครับ ฟาบินโยตรงเลท โอ้โหเรียบร้อย แล้วดูอีกแต่ละทีครับที่มันเหลืออ่ะอีกทีนึง เรียบร้อยครับ ครั้งต่อไปคือมีแต่ครั้งหน่อๆแล้วคนดูเอ้ย ครั้งต่อไปมันมีแต่ครั้งหน่อๆแล้วนะครับ 2,500 เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนซีดานเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเราเปิดเผื่อหวังแบบมันออกไงมันออกแบบเท่ารอบที่แล้วผมไงถ้าเราจำไม่ผิดกันเนาะรอบที่แล้วเราได้ครั้งต่อไปเลยนะครับแล้วครั้งที่ 3,000 5,000 8,000 เนี่ยเราถึงมาคิดกันอีกทีตอนนั้นแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับมาต่อครับในส่วนของ หน้า Black Friday ครับ นี่ครับแพ็คนี้ครับยังไงต้องจัดครับ มันคุ้มคนดู ผมบอกเลยว่ามันคุ้ม โอ้โหแต่อันนี้ไว้ก่อนเลย ไปต่อครับครั้งที่2ครับ เราเปิดมาเพื่อเอาอะไรนะโอ้โหกูตัว เลทมาเท่าไหร่วะ 12% เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเปิดเอาตัวไปเล่นกันได้เหรอเนี่ย เดต้าป่ะครับใช่ โอ้โห เอาตัวไปเล่นกันได้แบบชิวๆเลยว่ะ ไปต่อ ชาบอมกลืนเดี๋ยวพวกนี้เราเปิดขั้นก่อนเราเปิดขั้นก่อน เปิดให้มันออกไปเฉยๆครับอันนี้มันเป็นแพ็ครายวัน แพ็คไหนซื้อได้ซื้อก่อนครับของ Black Friday โอเค และทีนี้ครับเรามาในส่วนของหน้าไฮไลท์เลย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวนะ โหมันเป็นนักเตะคะเวอร์ชั่นอยู่ดีอะคนดูแต่มันน่าจะคุ้มใช่ไหมอ่ะคุ้มก็เปิดเอา เพราะมันมีโอกาสได้นักเตะกิจเราอยู่ครับ กิจกอเลียสอยู่ อย่างน้อยได้ตัวมาย่อยเว้ย อย่างน้อยได้ตัวมาย่อยครับอย่างน้อยได้ตัวมาย่อยครับ อันนี้ข้ามได้เลยครับถ้าเป็นกิจเก่าข้ามได้เลย นักเตะยุครุ่งโรจน์ สวยงาม ไม่รู้เลยว่าใครแต่สวยงามอยู่ ขอแค่ EXP เด้ง โปรตุเกส CAM อัลนาเซอร์เจ้าฟิลิก อันนี้ไม่เด้งครับ อันนี้ไม่เด้งครับ บาริก้าโอ้อันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนอันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนอันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนเรามาที่ใบตรงนี้ของเราเลยขอไปที่ใบขายได้ก่อนละกัน ทรงวันนี้ทรงอะไรรู้ไหมคนดูทรงได้แลก ทรงได้แลกวันเนี้ย ทรงคือทรงได้แลกเลย อานายอ่ะ EA ถ้ามาในแพ็คนี้ผมสัญญาว่าผมจะไม่ขายผมจะเอามาเล่นครับจนกว่า R9 ตัวใหม่จะมาผมสัญญาเกี่ยวก้อยกันอ่ะเร็ว เกี่ยวก้อยกัน มันไม่วอล์กเลยเด็ โอ้โห รู้เรื่อง อันนี้ก็ไม่มี XP เด้งครับ ไม่มี XP เด้งเท่ากับอะไรก็เท่ากับไม่ได้ อาเจน CM ตัวเดิมครับ ไม่ใช่เอาง่ายๆว่าไม่ใช่ตัว top over แน่นอนเป็นตัวรอง top เหมือนจะเป็นตัวรอง top ใช่ไหม เพราะว่ามันเด้งขึ้น 50-40 มั้ง ใครมัน CM วาเวเด้113ครับ ตัวย่อยชั้นดี ตัวย่อยชั้นดีครับ35ขึ้นมา80ตัวรอง top อีกแล้ว114วินิซิอุสเหรอหรือใคร หรือใคร สเปน มอเรนเตสครับ ถือว่าใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียง โอ้โหอันนี้ไม่เด้งเลยว่ะ ไม่เด้งเลยว่ะ ไม่เด้งครับมันไม่เด้งมันไม่เด้งแล้วมา ใบนี้แหละความหวัง เฮ้ย เอ้ย สักหน่อยไหม บาซิลบาซิลขอแฮชแท็กคำว่าบาซิลเพื่อเป็น keyword ให้คลิปนี้บาซิลบาซิลบาซิล โอ้โหใครวะ ยานโอบลัก เดี๋ยว มันเพิ่มนิดเดียวเหรอเมื่อกี้ถ้าผมรู้สึกว่ามันเพิ่มเยอะจังวะ อันนี้แหละ100 แต้ม อันนี้100 แต้มชัวร์อันนี้100 แต้มชัวร์คนดู อันนี้100 แต้มชัวร์แต่อยู่ที่ว่าจะเป็น2ตัว100 แต้มหรือว่าตัวเดียว100 แต้ม ขอแหละขอแหละลูกพ่อ จะปิดมันจะสวยๆงามๆเลย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว คุณหลอกดาว โอ้โหเป็นวินิซิอุส โอ้ my god โอ้ มาเรามาดูการย่อยแต้มกัน ย่อยทั้งหมดเลยนะครับ ผมไม่เหลือไว้นะ มาดูกันว่าเราจะมีกี่แต้ม 1,000 แต้มเอ้ย เอ้าแบบนี้ก็ได้ R9 แล้วดิ ไม่ต้องย่อยนักเตะริเวอร์เลย 2,040 2,000 แล้วอะไรครับก็เบิกตัวเลยดิ ก็เบิกตัวเลยดิอย่างงี้ จัดมาครับ โลเดโร ได้ มาว่ะ สวยๆงามๆครับทีนี้ก็คือมันเหลือ quest ที่เราต้องเอา3ตัวนี้เนาะเพื่อที่เราจะเอาลาอูถ้าเราจะเอาลาอูนะครับเนี่ยมันเพิ่มกรุ๊ปเข้ามาเนาะเนี่ยถามว่าน่าเอาไหมลาอูผมว่าน่าจัดนะ ลาอูอ่ะเอามาเล่น LW อ่ะ work rate ผมว่าพลังแฝงมันดีอ่ะผมชอบอ่ะเดี๋ยวว่ากันละกันตรงนี้โอ้โหแต่ถ้าเราเปิดได้สักตัวหนึ่งของใน3ตัวนี้มามันจะพิจารณาไม่ยากเลยไหมคนดู แต่ว่าแน่ๆวันนี้ครับเราได้ R9 มาแล้ว R9 เรามาแล้วครับเดี๋ยว R9 ลงมานี่ก่อน เน่ เรียบร้อยครับสำหรับ R9 ของเราก็ถือว่าเกือบได้นะเฉียดๆนะครับมันเป็น114มาไงนะครับไม่ถึง R9 ก็จบกันไปเพียงเท่านี้เราก็ใช้ไปทั้งหมด 20,000 กว่า point นะครับก็สำหรับคลิปหน้านั้นอยากให้ผมจัดคลิปอะไรแน่นอนแหละเป็นคลิปรีวิว R9 อยู่แล้วเดี๋ยวผมจัดให้ครับและคลิปต่อไปเดี๋ยวผมถามต่อว่าจะเอาเป็นคลิปอะไรดีนะครับเอาตรงนะ อันนี้ก็น่าสน และอันนี้ก็น่าสนครับในส่วนของการเปิดแพ็คเพื่อล่าโรเบโตคาร์ลอสแต่พูดตามตรงนะพอคาร์ลอสมาผมก็แอบเสียดายลีเซ่ที่ผมทำการตีเม็ดส้มไปอันนั้นเขาเรียกว่าซื้อความโง่ไหมดูโรเบโตคาร์ลอสมันน่าเล่นมากคนดูและโรเบโตคาร์ลอสคือร่างแรกที่เป็น work rate ปานกลางสูงปกติจะเป็นปานกลางหรือว่าสูงสูง นะครับนะฮะโอเคเรียบร้อยครับทุกคนนะครับตามเงื่อนไขของเราในวันนี้กับการล่าโรนัลโด R9 ก็เข้าสู่ทีมเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าหากชื่นชอบเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกผมไม่ขออะไรเยอะทุกคนผมขอแค่ 7,000 ไลค์กับงบที่ผมทำการลงทุนในการเปิดแพ็คในวันนี้ให้ทุกคนได้ดูกับโรนัลโด R9 สำหรับคลิปหน้านั้นก็คงเป็นคลิปรีวิว R9 ตัวนี้ยังไงก็ฝากรอติดตามดูติดตามชมกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้กระผม Laemsing พร้อมกับโรนัลโด R9 แล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมเขาเนี่ยก็ขอกราบลากันไปเพียงเท่านี้สำหรับท่านที่ดูจนจบแล้วยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งยังไม่ได้กด sub ก็ฝากกดให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปนี้ในคลิปต่อไปให้ผมด้วยยังไงเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กับผม Laemsing ขอบคุณมากที่ชมจบขอบคุณมากครับใครกดไลค์ขอให้ R9 มาแบบ 3,000 เพชรลั่นไลค์กันเลยแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.